Priority Item ครับ บัตเตอร์โนหนึ่ง เฮ้ยมังกรแกเหรอ รอบ Treasure Dragon ฮะมี Treasure Dragon สองรอบเหรอ รอบ Treasure Dragon พิเศษจะปรากฏในรอบ สามสิบเจ็ด ก็คือมี สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบเจ็ด เหรอ What the fuck <laughs> What the fuck เรามีสอง Treasure Dragon ครับสองรอบ roll หาตะหลิวอีกแล้วปะ ถ้าถ้าเป็น Chaos ผมยอม roll หาตะหลิวนะ แต่ถ้าไม่เป็น Chaos มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะ เอาหวังเกิน Shimmer เป็นอะไร อืม Big Gem Big Gem กากอะน่าเล่นแพ้โอ้ยห้าก็กากห้าได้ Determine เอ้โคตรกากเลย รอบนี้ Shimmer ไม่น่าเล่นครับไม่ถึงไม่น่าเล่นห้าถ้าเล่นก็คือเล่นแค่เล่นแค่สามแล้วเล่นแพ้แล้ว cash out เปลี่ยนบอร์ดก็พีเวลเหมือนเดิมนะครับ เล่นทำตัวเป็นเอาหวัง Shimmer สามกากอ ผมเจอตะหลิวแต่ลืม cap หมายถึงเป็น Treasure Dragon ธรรมดาใช่ไหม ก็น่าที่คนดูไปหาข้อมูลไงที่มันบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อย มีแต่ว่ามันน้อย มันก็ไม่น่าทำอยู่ดีอะสุดท้ายแล้วอะถ้าเป็น Chaos น่าทำถ้าให้พูดกันตามตรง
Nakama にせんにじゅうご。
อาเสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบาย แถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับหรือหากอยากสบายมากกว่านั้น อย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชาย ลดการสะสมของแบคทีเรีย แถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วย นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กลุ่มมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย ระวังของปลอมก็ด้วยล่ะ ของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว คุม item Iron Assist เอ่อคุม item เพราะผมอยากบออินสเลสมีหลาดอะไรอ่ะ อืม มีหลาดช็อต again เคยโลข้ามตะหลิวเพราะ ping ping อะไรวะ เล่น พี พี อี เหรอ ไปอะไรสุดสายกับคนดูพวกเพจใหญ่มันมีอะไรบ้างวะ เทมเพก็เล่นไปแล้ว เจดก็เล่นไปแล้ววิสเปอร์เหรอวิสเปอร์สุดสาย อ๋อ จริงๆผมยังไม่ได้เล่นไอเนี่ย สีแดง <laughs> สีแดงคืออะไรวะ เลดวิงเลดวิง <laughs> รู้จัก comp สีแดงวะ มันมีแดงเขียวม่วงไงแดงเลดวิง เขียวเจด ม่วงวิสเปอร์ Shimmer เหลืองทอง เหลืองก็ได้ทองก็ได้ แดงแรงสามเท่าครับ จริง ไม่ได้บัตรเทอตัวหัวทำเคอร์ comp ใหม่ อันนี้นี่สีฟ้า comp สีฟ้า เลดแดงแรงสามเท่า เอ้ย Shimmer สามได้เลยนะ ได้แพ้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ได้แพ้ได้ได้เลยนะลืมได้ Big Gem Big Gem ได้ตังค์ยังไงอะจำไม่เห็นได้เลยจำได้ว่ามันเพิ่ม damage ไม่ใช่เหรอ มันได้ตังค์ด้วยเหรอวะ Big Gem มีแดงแกมส้มกับแดงเลือดหมู คืออะไร อ่ะได้ละ บัตรเทิร์ดตัวหัวทำเคอร์นะครับชิมมวยสกวยยังไม่ได้นะครับอยู่ครบเวลาแค่ปัจจุบันไม่ให้ตังค์แล้วอ๋อมันก็ไม่คุ้มไปดิเพราะผมอยากเล่นไอเทมที่มันให้ตังค์เฮ้ยหรือเล่นไอ้นี่วะเออว่ายังไม่ได้เล่นเจสเลยอะเจสต้องใส่อะไรอะบัตเตอร์จูกันเลตอ่าโอเคผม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 นึกออกละ บัตเตอร์ จูกันเลตเอ่อควิกซิลเวอร์อยากเล่นเจสอะไม่ซื้ออยู่ดีนะไม่ได้ดอกเบี้ยในชิมเมอร์ยังให้ตังค์อยู่ไงพี่บิ๊กเจมจากโบราณไม่ให้ตังค์ไม่แล้วไม่ถึงว่าบิ๊กเจมมันให้ตังค์ตอนไหนก็คืออยู่ครบเฉยๆใช่ไหมอยู่ครบ X วินาทีได้ตังค์สไตรเกอร์ไม่เอาควิกซิลหรอตัวหน้าไม่ได้เล่นเด้อ เดี๋ยวไม่ได้เล่นผมยังอยากเล่นอยู่ อยู่ก็โดนซีซีอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นอีกนี่ได้ได้นะสไตรเกอร์ จริงๆต้องเรียกว่าเล่นคอน <laughs> ผมจะพยายามกิลแชปชิปสี่ให้ได้สี่มันยากอ่ะมันยากตรง Shyvana ขยับตอนไหนตัวหน้าเซตนี้ไม่มีพิกซิลใช่ไงไม่มีพิกซิลไททันไม่ได้เล่นเว้ยแล้วเจสมันเป็นสาย skill มากกว่าผมเลยอยากได้ skill เอ้ยผมอยากได้ควิกซิลมากกว่าไททันไททันมันต้องใส่ตัวตีตีนาชิโอยูตัว auto attack ถึงจะคุ้มอย่างใครลีซินอย่างเงี้ยควิกซิลคุ้มกว่าเพราะว่าสาย skill จะสาย auto attack แม่งได้เปรียบปะเพราะว่าสาย auto attack ต่อให้ใส่ควิกซิลก็เหมือนมีกุนซูเออ ใส่ไททันก็ได้ใส่ auto attack นี่แม่งยืดหยุ่นกว่าใส่ skill เยอะเลยใส่ skill โดนบังคับใส่ควิกซิลไททันเต็มช้าเกินอ่ะได้ละควิกซิลเวอร์เหลือจูกันเลตเจเซตนี้คือคอนคนไม่ใช่เจสตกลงให้เรียกคอนเหรอ <laughs> ไม่ให้เรียกเจสไม่ให้เรียกเจสเหรอเอ้ยไม่ให้เรียกคนอะไรพูดเลย คาม่าก็เจดแต่ว่าไม่มีรูหลบเดี๋ยวน่าจะต้องขายนาซัตขายนาซัตออกเพื่อเอาตังค์เจส artifact อะไรโหดๆแล้วคนดูไอ้นั่นเหรอพาวเลอร์คอเหรอฆ่าได้ไม่ได้พาวเลอร์คอมา stat เอ ดี เชี่ยเดี๋ยวรอมีโอกาสได้พาวเลอร์คอเกฟก่อน <laughs> โดนผมแน่ผมพูดว่าโดนผมแน่พาวเลอร์คอเกฟอะรอจังหวะผมได้ก่อนสักพักเรียกจอนครับคอนกับเจเป็นจอนเชี่ยพาวเลอร์คอเจสไอ้พาวเลอร์คอเกฟตึงหน้าดูเลยวะ ฆ่าได้แม่งสไลด์ไปยิงตัวหลักตายห่าเลยเฮ้ย มัดมัด โอเคเกือบแล้วเหม่อเมื่อกี้เหม่อแป๊บนึงเหลือล็อตเหลือล็อตยังเล่นเกมไปตลอดไปตัวมันสนุกอะ ไซล่ามัน stun นานขึ้นปะไม่หนึ่งวิเท่ากันหมดแต่ว่ามันเพิ่มมันเพิ่ม เอ ดี เอ้ย เอ พี จากเอ่อ Whisper ได้ใช่ไหมสร้างความแสงใส่ศัตรูที่ตัวเล็กพวกเขาจะได้รับพลังโจมตีและพลังเวท stack ซ้อนทับกันได้ไซล่าเท่าที่ผมจำได้ก็คือกุนซูกุนซูโชจินอาร์คเอ็มยิงตียิ่งได้ เอ พี เพิ่มโชจินก็คือมาเร่ง skill ให้มัน loop loop ซี ซี Lategame Specialist ได้ใช้ไหมเอาจริงอยากอยากอยากหยิบเหมือนกัน หยิบไปได้รอลองเล่น late game รอบหนึ่งเพราะสุดท้ายผมต้องไปหา Shyvana อยู่แล้วเอาเราน้องเจดขึ้นเวลไปกันรูปซีซีจำได้ดีไซล่า skill stun สองแถวในเวลาไล่เลี่ยกันเงินดุบเอ่อโอ้ยรอบหน้าไม่โกอ๋อรอบหน้าการันตีโกดิเพราะมันเป็นซิลซิลเพราะมันซิลสองอันแล้วรอบหน้าการันตีโกคนนั้นก็จะการันตีเอ่อ prismatic อยากเห็นคาริยาสี่บาทห้าบาทยังไม่เคยมาเลยปะห้าบาทสร้าง ulti วิ่งรอบสนามวีเวอร์วอลเนี่ยวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ปาหินเข้าไปข้างในปัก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 ไงเท่ปะผมว่าผมเฟี้ยวอยู่หรือว่าคุณจะว่าผมไม่เฟี้ยวนั่นแหละครับจูเวล จูเวลกันเลโต ไม่มี bruiser ไม่มี mage ไม่มี warrior ไม่มีเลยเคยมาสี่อยู่มั้งจำไม่เห็นได้เลยเท่ครับพี่เป็น dev ได้เลย dev ไปเลยเฉยมังกรต้องการกี่ตัวสามดาวได้ใช่สี่บาทมาแล้วเซตแปดปาเอาติปาเอาติเอาติมันคือวิวบอลไม่ใช่เหรอเอาติมี damage ด้วยเหรอมังกรต้องการกี่ตัวสามดาวงง มันก็คือ unit ทั่วไปแค่ใช้ตัวละครสองช่องครับ unit ทั่วไปใช้กี่ตัวเพื่อสามดาวมังกรก็ใช้เท่านั้นเพื่อสามดาวครับไม่ได้ มีท่าแปลกหรือว่าพิสดารอะไรใดๆเจสเจสเจสแต่ไม่น่าได้ปะผมหา item Shyvana Shyvana มันใส่เลยก็ Bloodthirst อีกอะ Bloodthirst ต้องมี Bloodthirst อีกสองอันแม่งอะไรก็ได้เลย Shyvana แต่ถ้ายุคเก่ามันจะเป็นอะไรวะ Bloodthirst อาร์คแองจูกเลตเจสไปแล้วแพงสุดคือ ก็ผมเล่นตัวเดียวกับเขาแล้วผมสองดาวอยู่แต่เขาสามดาวได้ก็แสดงว่า pool มันเยอะกว่าปกติไง ซิปปี้ คำตอบก็คือ pool มันเยอะกว่าปกติไง pool น่าจะเหมือนตอนเซตสิบอะสิบ สิบสองตัวเพราะว่าปัจจุบันหมายถึงว่าเซตสิบห้ามันจะมีสิบเอ็ดใช่ไหมครับแล้วห้าบาทมีเก้าตัว ซื้อดักสองตัวได้ถ้ามีสิบสองตัวเท่ากับคุณสองดาวไปก็ไม่ช่วยอะไรคุณต้องซื้อดักตัวหนึ่งกับกันถ้าเกิดคุณไม่เล่นชนถ้าคุณจะซื้อดักคุณต้องซื้อดักสี่ตัวได้ซ้ำงั้นแสดงว่า pool มีสิบสองตัวเท่าตอนเซตสิบตอนที่เซตเซตอดีตกลับมา พวกคุณโดนนาผมทุบบัตเทิร์ดตัวผมไปไหนบัตเทิร์ดตัวไอ้นี่มันเพิ่มจำนวน missile ยิง missile สี่ลูกกระจายสองว่าแต่ละลูกสร้างความเสียหายสิบห้าหน่วยการร่ายแต่ละครั้งจะเพิ่มจำนวน missile สองลูกสูงสุดที่สิบสองลูกอ๋อ stack สูงสุดด้วยนะวะไอ้นี่คล้ายๆใครวะในปัจจุบันอ๋อเหมือนแอชปะเอ้ยไม่ใช่แอชมันเพิ่มจำนวนกระสุนไม่ได้เลยนี่วะเหมือนใครวะเพราะแค่สาปัจจุบันมันจำนวนจำนวนกระสุนมันมันมันตายตัวแต่ว่ามันเพิ่มจาก เอ ดี มันเพิ่มได้ อ่า Quick Seal หมดแล้วคีน่ากำลังจะ stun เรานั่นไง เออ โดนคีน่าเตะ ไม่ไม่ต้องคิดนะครับ พี่พี่ไม่คิดอะไรหรอไม่ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องคิดอ่ะเสียเวลาคิดอ่ะ อันนี้เป็นฮอตเหรอ ฮอตใส่ได้ป่าวะเป็นรอ Quick Seal เลยเอ้ยจริงฮอตก็ใส่ได้ปะบัตเตอร์ฮอต โลทีเดียวถือเพิ่ม ทีเผลอมีอยู่จริง โอ้โห เดี๋ยวนะผมควรลงดอกซิปปี้ป่ะควรลงดากอนแมนลีซินควรมีดากอนแมนไม่งั้นไม่เก่งเอ้ยลีซินอะไรวะ ชื่ออะไร <laughs> ยาโซยาโซผมรับยาโซเข้า Guild ครับทุกคน item ยาโซผมเดือดเดือดตรงนี้มีทั้ง warrior มีทั้งดากอนแมนปั๊ม ฮาเซกิเออแม่งสามดาวเต็มไปหมดเลย กำลังมองว่าทำไมฟันไม่เข้า <laughs> สามดาวผมกำลังร่ายรำไปรอเล่นเลเวลเก้าเนาะมี late game ดุบไม่เอาแพ้ออฟโฟแพ้ออฟโฟเราเล่นเราเล่นเจสกับใครอะเล่นเล่นได้สองตัวเจสกับชิโอยูเงี้ยเหรอขวาปะ ขวาง่ายสุดว่าง่ายสุดเอาจริงมันต้องเป็นใครนะอันเนี้ย ไอ ชื่ออะไรวะคาม่าดิเพราะว่าคาม่าได้ ดากอนเมนเออน่าจะหลังดาบรวบมั้งเวลเก้าได้ รอบนี้ผม slow ตัวเอง ลากูนเยอะจัง ลากูนดากอนแมนแอสทรัลลากูนลากูน ลากูน <laughs> ลากูนคนที่หนึ่งลากูนคนที่สองลากูนคนที่สามลากูนคนที่สี่ลากูนครึ่งห้อง <laughs> ทุกคนล้วนรักลากูนนะครับ Everybody play a fucking ลากูนแล้วเหลือหนึ่งตัวนี้ขออนุญาต one shot ฮาซากิอ้าวกำลังจะ one shot ให้ดูกำลังจะ tempo level แปดเซตนี้ดูช้าๆสงสัยต้องใช้เงินเยอะไม่อะผมว่ามันเหมือนเดิมนั่นแหละมันอยู่ที่ augment มากกว่าครับรอบนี้มันซิลซิลโกอ่ะมันจะ tempo เวลแปดได้ไงคุณอุ้ย คุณลองตอบผมดิซิลซิลโก tempo tempo เวลแปดยังไง เอ่อ Big Gem อยู่กี่วีวะไม่ได้อ่านเลยแป๊บนึงนะ สิบห้าวิที่ของคุณสร้างความเสียหายตามจำนวนทองอ๋อเราต้องเราต้องรอดรอดแล้วได้ตังค์ Big Gem รอดถึงจะได้ตังค์นะ ส่วนความเสียหายจะเพิ่มตามเงินที่เรามี เอ้ยยาโซมันอยากอยู่ในกิลเหรอ ถ้าผมได้ยาโซผมหยิบนะเว้ยตัวมันเก่งเอ่อ item เราได้เจสได้ Shyvana แล้วหาอะไรกันกูไม่หา item tank เดยาโอไปแล้ว item tank ต้องหาไหมเนี่ยใครถึกสุดในบอร์ดส้นตีนนี่ไม่หา item tank อะ <laughs> ใครจะหาก็หากูไม่หาใส่แม่งแต่ fighter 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 สมัยเป็นไอดาร์ปะจริงๆผมต้องเล่นเดี๋ยวนะมังกรมันลงมันลงมันลงสองตัวอยู่แล้วอ่ะมันลงซิปปี้กับชื่ออะไร <laughs> มังกรมันลงซิปปี้ กับไอ้ที่แม่งชื่ออะไรวะไอ้สัตว์ มันลงซิปปี้กับ Shyvana อยู่แล้วอะไปไอคอน อันนี้ได้ damage แอปตามตังใช่ไหมก็คือต่อแต่ต้องรอดสิบห้าวิก่อนนี่หว่าเอารอดไม่ถึงรอดสิบห้าถึงจะได้แอมตามตัง กับชิโอยู เพราะถ้าเล่นชิโอยูผมจะเล่นผมจะเล่นแปลงกายสี่ไม่ได้ shop มันหมุนป่ะคนดูเมื่อกี้ ใครก็ได้ช่วยดูหน่อยว่า shop มันหมุนป่ะดีเทอร์ไมมันต้องตายตั้งแปดรอบอะไม่คุ้มอะ เพราะผมจะเล่นแล้วอะเอาอะไรมาแปดรอบ นี้ด้วยกัน อันนี้ไม่เล่น แล้วก็ห้าหนึ่งขึ้นเลเวลกิลเจ็ด แปดคือใครอะแปดคือบาทมันจะเป็น Guild สุดสายให้ได้เลยปื้มถ้าเล่น Shyvana มันกิลแปดได้เหรอวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะ ได้ป่าวะเอ่อเอาจริงหยิบอะไรก็ได้ใช่ไหมอยากได้ item tank มีชิ้นส่วนอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ได้ แป๊บนึงนะ ได้เล่นเล่น Shyvana มันมันกิลแปดได้ปะงงว่ะกิลแปดปกติมีแปดตัว แต่เราเวลเก้าเราลงซิปปี้เท่ากับก็เป็นเก้าไม่ได้เราจะเล่นผมจะเล่นแปลงกายสี่ไม่ได้ ถ้าจะเล่นกิลแปดแล้วใช้ Shyvana เอออ่ะใช่ใช่ต้องเลือก มันจะกลายเป็นกิลแปดแล้วอุ๊ย มันจะเป็น กิลแปดแล้วไอ้นั่นสองอะ ไอ้นั่นชื่ออะไร แปลง แปลงกายสองอะ ไหน Shyvana วะ Shyvana สีทองใช่ไหม เทอร่า ไม่เจอ เพราะว่าผมจะ drop สองตัวนี้แล้วลง Shyvana ก็กิลแปดเหมือนเดิม อ่ะใช่ ผมเล่นแปลงกายสี่ไม่ได้ ดู damage เจ็ด อืม ชัยวนาวนา เอเอ ชัยวนาวนา เอเอเอ วักกะวักกะวักกะ ไปไหนอะ Shyvana ไปไหน Shyvana เจสดูดเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยจากกิวนะ ดูดเลือดสามสิบ ตามบาแช่ ดอกมีด ดอกมีดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เยามันเก่งจัดเลยวะ เยากิวนะ Shyvana เอเอ เอเอเอ คือกูขายเทอร่าวนไปวนมาวนไปวนมาเนี่ย เอเอเอ วะกาวะเออ เดี๋ยวซื้อผิดตัว มาแล้ว มาแล้วทุกคนกิวแปด Shyvana จัดการมัน ดูดเลือดห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ตึมเพราะมีดูดเลือดจากเลดบิงด้วย เออจริง Shyvana ไม่ต้องใส่ดูดเลือดก็ได้นะวะลืม มีดูดเลือดจากเลดบิงอยู่แล้ว แต่เราก็ใส่แค่ดูดเลือดเราก็แค่ไม่ตายเราแค่เผา เราแค่เผาทุกคนเผา เผาเออสิบปีเข้าไปเออ ดอกหมีลงลากันอ๋อเออผมลืมไปมันมีหมีอยู่นี่ว่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับได้เลดบิงสี่แล้วก็ได้ได้แบชชั่นด้วยได้ได้ mythic แบชชั่นอะไรวะเฮ้ยเอาตรามาหมุนหาอะไรไม่มีปะทหารม้าอย่างเงี้ยเหรอ อยากหยิบตรามาหมุนเล่นวะเฮ้ย mythic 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 ได้ mythic ทหารม้าก็ได้ทหารม้าสิบปีอ่ะเก่ง ถึกแต่ผมว่า mythic น่าจะดูดีสุดเอามาหมุนเล่น ปื้มลาก่อนบริแบร์เอ่อเจสสองดิ เจสสองหยุดโล ขอบคุณ แล้วเรามีตีทิ้งสองอัน random ไปหนึ่งทีลากูนลาไปไหนมาเจสสองผมหยุดโลเฮ้ยที่นี่เจสหกผมต้องซื้ออีกนะเจอเจสเด็กผมต้องซื้ออีกนะเพราะว่าเจสขาดสามตัวในพู ไอ้นี่มันเล่นน้าเขียวน้าม่วงอะ น้าเขียวน้าม่วงคุณเจอน้ามังกรผม น้ามังกร Shyvana กับรุ่นพี่ค้อน ค้อน ผมค้อน ค้อน ผมค้อนคุณ ค้อนค้อนอีกแช่แช่ไม่ได้ติดไททัน ค้อน ไว้ตายอีกทีดิ เฮียไม่ตายอีกทีตัด อย่าใส่เฟ้น top four ครับทุกคน กิลเจสทำงานสเกเลตโคนไม่ใช้ ทหารม้า Guardian ทหารม้าหรือว่า mythic ก็ได้เหลือแอสทรัล ลากูนเก้าเอาสี่บาทไปปั่นอยู่อ๋อเขาหาเนล่ามั้งไอ้นี่ไม่ส่งเลยสูงอะ แล้วก็เขียวม่วง เขียวม่วงที่ที่เป็นค่าเฉลี่ยทำเจสสาม เฮ้ย หยิบเจสไม่โดนค่าลากูนเอาลากูนออกไป เฮ้ยเนล่ามันจะสามเลยนี่หว่า Shyvana โดดดังตื้ม ตามเข้าไป สิบปีโดดเตะเข้าไป เจ๊กำลังจะตายแต่ Shyvana พ่นไฟให้อยู่ เพราะว่าเจ๊โดนเนล่าตีเจ๊ตายแต่ผมชนะ ปื้มเฮ้ยเขียวม่วงแพ้แอทรัลอะ เนล่าเจ็ดเขาตายไปแล้วครับเห็นแล้วครับเขาตายแล้ว ตา Guardian เอ้ย Guardian ก็ได้ปะแต่ Guardian สองมันได้แค่สองคนไอ้เชี่ย mythic คือมันดีสุดอะ <laughs> อันจริงเรา mythic แม่งคือดีสุดอะ ถ้าจะถ้าจะ drop Guardian เหรอ ถ้าจะใช้เลยก็คือกิล กิลบัตไทย กา กาใจวอ ไททันไปให้ Shyvana แทนแล้ว Shyvana ตอนพ่นมันไม่เห็นนับแบบ stack ขึ้นหนึ่ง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 อะไรเงี้ยเลยอ่าจะให้เจสสามดาวไม่ได้ละ เจสหมด pool แล้วปะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขาดอีกสองตัวก็เขาซื้อสองตัวก็สามดาวไม่ได้อยู่ดีไม่แล้วบอร์ดผมมัน damage เลยมีแต่ damage เวท อ๋อซิปปี้ damage เอ ดี ไอคนคนกระจายไอ้นี่น่าจะดีสุดปะเฮ้ยไอ้นี่มีเจาะเกาะอยู่แล้วอะเดี๋ยวรอเจาะเวทแล้วกันรอหมุนไปเรื่อยๆเอา Twitch ไปเจาะเกาะไอ้เจาะเวท Twitch ไม่เจาะเกาะน้อยๆอยู่แล้วเมื่อกี้แล้วผมแพ้ไซเฟน Shyvana stack มันไม่เด้งว่ะคนดูตอนมันพ่นไฟอะไม่เฟี้ยวเลยเนี่ย มันนับว่าเป็น skill ครับ ต้องโดนต้องเราต้องต่อยเองหรือไม่ก็ให้ศัตรูต่อยเราเพื่อให้เต็มยี่สิบห้า สิบห้าสิบหกอะจะตายก่อนไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มยี่สิบห้าแล้วไม่โดนซีซีแล้ว สู้ไม่ได้อะผมสู้เขียวม่วงไม่ได้วะ ไม่มีภาพกับเขียวม่วงเลยเล่น เจ็ด เค ไหมไม่เล่นครับโดนไลค์กาชาครับ แอสเซลเหลือสิบปีไหมแอสเซลสู้เราไม่ได้เฮ้ยแต่แอสเซลสู้เขียวม่วงได้เนี่ยนะ ทำไมเอ้ยจอเวทมาแล้ว ทำไมแอสทรัลถึงสู้เขียวม่วงได้ แต่สู้เราไม่ได้ยืนช่องเป็นช่องมัน เจอแอสทรัลไม่ใช่ผมไม่ได้เล่นปะเนี่ย ไอ้ลัก skill โดนข้างหลังข้างหลังผมตายไปเลยช่างปล่อยแม่งตายไป เพื่อนพี่ยังอยู่ไหมทีมยำลมมิตรก็อยู่ครับไม่ยังไม่ตาย อยู่หมายความว่าอะไรเขาว่าทำงานกันไงครับ โตแก่แก่หมดแล้วก็ถึงวัยทำงานแล้ว ตอนนี้เจสเปลี่ยน item ได้นะเนี่ยผมมีตากิวดูดเลือดแม่งเยอะเกิน เออเมื่อกี้หน้าเอาฮอตมาให้เจสว่ะคีร้อยลืม อ๋อเขาสู้ผมไม่ได้เพราะซิปปี้ป่ะเนี่ย เออ เออ บอร์ดไอเท่าสู้เราไม่ได้เพราะซิปปี้เว้ย <laughs> ส่วนบอร์ดนี้สู้ไม่ได้สู้ไอเท่าไม่ได้เหมือนกันไม่รู้ทำไมบาทสองดาวครับทุกคน หนึ่งบาทเราเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> หนึ่งบาทศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอย้ำ แล้วผมสู้เขียวม่วงยังไงอะ หรือว่าต้องให้เจสไปฆ่าฆ่าฆ่าไซเฟนก่อน นี้แบบเพราะไซเฟนมันเหลือตัวสุดท้ายตลอดเลยสู้ไม่ได้อะ ไม่มีคุม item นะ item แม่งมีไททันทุกตัวเลย ไอ้บัตเตอร์ไม่แปลกเพราะเขาหยิบอันนี้มาแต่ไม่มีไททันทั้งสองตัวเลย item มันสวยจัด ว้า โดน Ascension ดิฟปะเนี่ย ไซเฟนกำลังจะตายไซเฟนกำลังจะตายโอเคไซเฟนตาย Astral Astral สู้เราไม่ได้ Scarlet Cone ตราเจดผมหยิบ พวกตราไปหมุนนี่ก็ทหารม้าหรือนี่ก็ได้ บอร์ดนี้ผมสู้ได้บอร์ดนี้ผมอยู่ที่ position ลงทหารม้าเพิ่ม แล้วก็ตาเจดตีทิ้งตีทิ้งเราเยอะมาก ตีทิ้งอีกที ตีแม่งให้หมดอะ <laughs> ไม่ได้อะไรที่ใช้เลย ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรครับ เจอชิวอยู่ยี่ยืนแบบนี้ชนะใช่ไหม ก็ยืนแบบนั้นแหละกิวแปด กิวแปดมนุษย์ค้อน ปั๊ม ปั๊มบาดแช่ บาดยืนเต้นโชว์หน่อยนึง ออโต้เข้าไปเรื่อยๆ มานาเท่าไหร่วะป่ะสองร้อยสี่สิบ เออ Shyvana ยังอยู่เจสยังอยู่เหลือไซเฟน แช่เฮ้ยสู้ได้ว่ะแบบ double kill ปะเนี่ย เอ้ยยังเว้ยยังเว้ย ตา วอริเออร์ไม่มี ชัยวนา Shyvana สองดาวเพื่อจบเกมนี้ดิหน้าปกเจสไปก่อนว่าถ้า Shyvana สองดาวจะได้รับหน้าปกไป เอ่ออันนี้ต้องยืนช่องเว้นช่องนะครับมันคือเอโซอ่ะเดี๋ยวเราโดน เอล อี ตาย ซีซีฝั่งนู้นมีวารัตอ่ะ Shyvana โดด ตาม ซิปปี้โดดเตะบนขวา Shyvana ตีตัวหลังแล้วพ่นไฟใส่บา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  เฮ้ย เหลือ Shyvana คนเดียว ยังยื้ออยู่วารัตมันเดี๋ยวนะผมโดนซีซีจนตายเหรอวะไอ้ลักมีซีซีป่ะคนดูมีใครจำได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวขอดูลักกันดิไอ้วารัตอะมีผมจำลักไม่ได้ว่ามีป่ะ เอ่อลักไม่มีซีซี การเดียนอีกอัน อือขอทหารม้าได้ไหม อยากได้ทหารม้าทหารม้าผมยัดใส่เจสอะแล้วเอาบัตเติร์ดออกอะดูดเลือดมันเยอะแล้วอะสามสิบเปอร์เยอะเกินเอางี้เอางี้เอางี้เอาเฮียถอดไม่ทันนี่ผมคิดช้าไป ผมควรจะถอดบัตเติร์ดมาเลยให้มันหมุนเป็นอย่างอื่นอยากได้คีย์ร้อยหรือไม่ก็ไม่รู้อะบัตเติร์ดมันไม่แรงแล้วอะ แรงไม่พอชนะสองดาวดี ลาดโฮป เฮ้ยเนี่ยฮอตฮอตได้คีย์ร้อย ชัย วาเออนั่นแหละครับ เป็นคีย์ร้อย แล้วตีสองอันนี้ทิ้ง <laughs> ไม่ได้ใช้อะไรที่ใช้สักอย่าง ได้ต้านทานเวทใส่ไป ชนะสองดาว ลัดไฟครับกิวแปด รับ Shyvana เข้า Guild สองดาวแล้ว ปืมคนไฟ อื้อเผาเผาวลาตาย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 คนเผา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 เอโซตายเอโซตายวลาเหลือหน่อยเดียว วลาไอ้เชี่ยวลาฟรีฮัลโหลใครก็ได้ เอื้อ พลังแห่งกิว <laughs> Shyvana สองดาวแม่งเก่งกว่าเยอะเลยวะ เป็นหมื่นห้ารับ Shyvana เข้า Guild ไหมครับทุกคนขออนุญาตได้คลิปรัวๆนะครับตามสูตรเวลาเล่นครั้งแรกๆนะครับก็จะได้คลิปรัวๆครับผมรับ Shyvana เข้า Guild ชื่อคลิป มันเก่งแค่นี้แหละ บอร์ดกิลก็แท้งถึกสุดของเรายังไงก็เป็นซิปปี้จริงๆซิปปี้ใส่ได้หมดเลยนะครับใส่เป็นแท้งหรือว่าใส่เป็น fighter แบบเจสกับ Shyvana ก็ได้เพราะว่าตัวมันมีความสามารถในการกระโดดไปล้วงข้างหลังมันกระโดดใส่ตัวที่เลือดเยอะสุดอะคือ cast แรกมันไม่โดนแท้งอยู่แล้วอะซิปปี้อะ ถามว่าเอาพี่ถ้าเกิดพี่ดันใส่ซิปปี้เป็น fighter อีกตัวแล้วใครถึกสุดในในกิลอ๋อนี่ครับ <laughs> อยู่อยู่นี่ครับ เซจูนี่คือตัวละครที่ถึกที่สุดในกิลนะไม่ใช่ซิปปี้แต่ซิปปี้มันยืดหยุ่นมันสามารถใส่ได้ทั้งหมดใส่ได้ใส่ fighter ก็ได้ใส่แท้งก็ดี ได้หมด มีแค่เซจูนี่ที่ถึกที่สุดตัวอรรถประโยชน์ที่ดีที่สุดบอร์ดเราก็หนีไม่พ้น Twitch เพราะว่าบาดมันบาดมันไม่มี damage อะตอนมันโยน ultimate อะ Temper Fate อะ มันไม่มี damage เลยนะเว้ย damage เป็นศูนย์ความสามารถมันอย่างเดียวคือ ซี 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 กับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ shop ให้เราได้แค่นั้นนะแบบพี่เราไปใส่จอเกาะจอเวทบาทได้ไหมก็ได้ครับแต่สุดท้ายมันก็เป้าหมายเดียวอะคือผมมองว่าไม่คุ้มอะไปใส่ Twitch คุ้มกว่าเว้ย Twitch มีจอเกาะในตัวอยู่แล้วแม้ว่าจะไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบ ก็ไปใส่ Void Staff ให้ Twitch ก็ได้จอเวทแล้วถ้าอยากได้เจาะแล้วก็นะหรือถ้าอยากได้เจาะจริงๆก็ไปใส่ลากันก็ได้ครับลากันมันท้อนหลายตัวมันวิ่งชนได้หลายตัวลากันเฮกาลิมเนี่ยใส่ได้หมดอะพวก item เจาะพวกตัวแทงทั้งหลายแหล่ที่เหลือที่เหลืออะไรนะอ๋อมันรอบนี้มันลากูนครึ่งห้องใช่ไหมลากูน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  <laughs> ไอ้ข้างล่างนี่ก็ลากูนไอ้นี่มันพยายามเซราฟีนเกฟ ที่เหลือลากูนสุดสายเรารอดรอดมาคนเดียวไอ้นี่เขียวม่วงเขียวม่วงสู้แอสทรัลไม่ได้เขียวม่วงสู้ผมได้อยู่ที่ position แล้วก็อยู่ที่ อาร์ เอ็น จี ไซเฟนสไลด์อ่ะเออ
立ち向かうそれがヒーロー。どんな時も襲い来る悪のモンスター。